สวัสดีครับผมเป็นน้องชาวงัวสุขุสุคนนะครับ เด้อมื้อนี้ก็มาพบกับ บ่าวแบงค์ลูกอีสานบ้านเฮาเก่าครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ที่วันที่สิบเอ้ยวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดครับ ก็มาอัปเดต คอกเดตฟาร์มครับผม มื้อนี้ได้โอกาสมาเป็นเด็กเลี้ยงงัวมือหนึ่งครับ อัปเดตครับผม ตัวตัวแรกเขาจะพาไปเบิ่งก็คือ น้องปียาครับ เอ่อลูกผสม เอฟ หนึ่ง ครับ เป็นเป็นลูกเอ่อช็อกโกแลตครับ ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ผสมทองกับอัน ซูเปอร์เอ็กครับ ได้ห้าเดือนแล้วครับ ครับ นมลงแล้วครับนี่ งัวสาวครับ ห้าเดือนแล้ว ก็จี ไอ้ยังก็ มืดหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเขาให้เบิ่งช้างหนึ่งครับ นะครับท้องห้าเดือนแล้วนมก็ตุยๆแล้วครับ ฝาก เอฟ ซี ติดตามมาด้วยครับ ก็ถือว่า แข็งๆครับตัวนี้ นี่ครับสีทั้งนี้ครับเนี่ย ลูกกันช็อกโกแลตครับสีเจ็บๆเลย ครับฝาก เอฟ ซี ติดตามก็มี เอฟ ซี หลายท่าน อยากให้ถ่ายเบิ่งครับลูกกันช็อกโกแลตท้องเป็นไดครับนี่ครับ เอฟ หนึ่ง เขาตีเบอร์ ลูกผสม เอฟ หนึ่ง ครับ ก็สูงประมาณสัก บ่หลุดร้อยสี่สิบดอกครับแต่มันแข็ง แข็งๆเลย นี่ครับ พี บี ศูนย์สองครับ เอฟ หนึ่ง ครับลูกช็อกโกแลตทองกับซูเปอร์เอ็ก ท้องได้ห้าเดือนแล้วครับฝากติดตามด้วยครับเด้อ ก็ขอให้ได้เป็นตัวแม่เนาะครับ เบิ่งจากนมเดี๋ยวเราเบิ่งนมก่อน เราลองเดาเบิ่งว่ามันจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ นมแบบนี้ก็ ก็ได้ลุ้นอยู่ครับ ได้ลุ้นตัวผู้ได้ลุ้นตัวแม่อยู่ครับนมแบบนี้มันเลี้ยงเลี้ยงกัน คันลูกออกมาเป็นตัวแม่เราก็จะได้เป็น เอฟ สอง ครับฝากติดตามไว้ด้วยครับ พามาเบิ่งตัวใหม่ครับ ตัวนี้ก็ลูกผสมคือกันครับ เป็นลูก อัน เค เอฟ เจ็ดสอง ครับเนี่ย ส่วนนี้ลูกบราห์มันแดงครับนี่ครับแม่เพิ่น ได้ จะเข้าสามเดือนกว่าแล้วครับ แม่ก็เริ่มตืดๆเหมือนจะเป็นสัดแล้วล่ะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ นี่ต่อไปครับ นี่น้องน้ำตาลนะครับ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปตัวต่อไปครับ นี่ก็แม่ดำครับ ท้องครับ บัตซี่ครับ ท้องที่สามแล้วครับ เลื่อนแสงหน่อยหนึ่ง อันนี้ท้องได้หกเดือนแล้วครับนี่ เมื่อกี้จ้อยครับ นี่ก็เริ่มอ้วนแน่แล้วครับ ได้หกเดือนแล้ว ท้องตะกี้เป็นเป็นตัวผู้ครับในท้องบักดำนั่นลูกเพิ่นตัวล่าสุด ตัวนี้แม่ตุ้มนี่ก็ท้องเคฟสามหนึ่งครับ ได้หกเจ็ดเดือน ได้หกเดือนด้วยกันครับ ส่วนตัวนี้ แม่เข้าแม่หลักครับ ท้องช็อกโกแลตครับ ได้ประมาณสี่ห้าเดือนด้วยกันครับ นี่ครับ โครงสร้างใหญ่ครับ อันนี้แม่เข้าแม่หลักครับ รอติดตามครับ ส่วนนี้ก็เด็กๆครับ เด็กๆ อันนี้ นี่น้องเมลอนครับ อันนี้บักขี้ดื้อครับ อันนี้แปดแสนกับ ใบตาลครับ เลี้ยหวยกันอยู่นี่ น้องแปดแสนครับ อันนี้บักกุมภาเนี่ยมันจะลุกมาเล่นแล้วเนี่ย นั่น มาแล้วมัน ผู้ใดที่สนใจว่าเป็น อืม บอกแม่บอก เอ้ย ตัวผู้ได้เลยครับนี่ ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า อันนี้ก็ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้ากันครับ ได้สิบเอ็ดเดือนจะปีหนึ่งแล้วครับนี่ อันนี้แม่ครับ ท้องกับผสมกับเคฟสามหนึ่งไปครับรอบนี้ ได้สามเดือน สามเดือนครับ แล้วก็โอ้ ส่วนใหญ่เราไปอัปเดตตัวสุดท้ายครับ แม่ใบไผ่ครับ สาวแม่ลูกอ่อนครับ ในสองตัวนี้มันได้ผสมนะครับก็จะจ้อยแน่ ก็จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ